อ่ะต่อที่อันดับที่สองเลยดีกว่าค่ะ guru อ๋อ
เป็นเรื่องบ้านๆเมืองไทยไม่ไกลตัวมากสักเท่าไหร่ฮะ
อืม ค่ะ
ก็คือมีเหตุการณ์เกี่ยวกับเรื่องราวของสัตว์ป่า ซึ่งมันออกมาจากป่าเนี่ยฮะก็จะมีเป็นเพื่อนรัก
อืม อือหือ
สามสหาย
อุ้ย
มีห่านป่าหนึ่งตัว
อือหือ
มีช้างป่าสองตัว ก็คือเนี่ยคือห่านเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพื่อนกันอีท่าไหนนะฮะ
อ่ะฮะ
ห่านป่าก็พาช้างออกมาเที่ยวเล่นน่ะนำออกมาเลยเดิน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 นำออกมาเออเปิ๊บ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 ช้างก็เดินตามหลังเออเดิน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 
นี่มันการ์ตูน อ่ะฮะ
ระหว่างทาง ห่านก็แวะไปที่อาจจะเป็นบึงหรือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ่ะฮะ
แวะที่บึง ดื่มน้ำเล่นน้ำอะไรก็ว่ากันไป แล้วก็มีคนฮะ เห็นว่า
อุ้มห่านไป
เห็นว่าห่านป่าตัวเนี้ยมันเป็นห่านที่หายาก มันเป็นห่านที่แบบลักษณะแบบคือลักษณะเป็นที่แบบไม่เจอมานานแล้ว
โอ้ ห่านในตำนาน ห่านในตำนานห่าน limited edition
ก็เลยกะว่าจะเข้าไปวัด จับมันมาแล้วไปขยายพันธุ์หรืออะไรก็ตามแต่หรือจะจับไปรับประทานหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ
เออเออจะเอาไปเลี้ยงหรือจะยังไง ไม่รู้ไม่ทราบได้
จับไปปุ๊บมันก็ส่งเสียงร้องอะไรของมันก็ว่าไปฮะผมก็ไม่รู้ว่าห่านร้องยังไง
อ่าอ่าอ่าอู้ห่านเสียงดังห่านเสียงดัง
ใช่ฮะ แต่ว่าชาวบ้านเขาบอกว่าห่านมันร้องเสียงเหมือนช้างด้วย แต่ผมก็ไม่รู้ว่าร้องเหมือนยังไงอะเอ
อ๋อ มันร้องแบบอ้า
อร้องเสร็จปุ๊บ ช้างเพื่อนรักสองตัว ก็วิ่งมาตามเลยฮะ
โอ้ย
เหมือนกับบอกว่าเหมือนมันเหมือนมันแบบเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเราอยู่ไหนทำไมนายทำกับเพื่อนเราอย่างนี้แล้วเจอจอร์จเฮาดี้เราจะจัดการแล้ววิ่งปาปาปาไล่คนจนคนต้องแบบเฮ้ย อะไรเนี่ยเราต้องปล่อยห่าน
วิ่งหนีใช่
วิ่งหนีช้างไปฮะ
เฮ้ยนี่มันเหมือนแบบนิทานอีสปเลยอะ
แล้วก็มีมีชายคนนึงคือแบบว่าแกก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรหรอกแล้วก็แบบคือช้างเรื่องง่ายคือเวลาช้างโมโหมันก็จะผ่านไปทั่วนะเห็นคนเห็นอะไรมันก็จะซัดไปหมดแกก็ทำไร่ทำทำสวนไถนาอะไรก็ว่าไป
อือหือ อ่า
ช้างวิ่งไปหาประจันหน้ากับแกปุ๊บ แกก็ตกใจแกก็วิ่งหนีฮะหันหลังก็ช้างก็วิ่งตามปั๊บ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 แล้วแกก็สะดุดอะไรสักอย่างล้มลงแล้วแกก็แกล้งตาย ช้างก็เดินตึ๊ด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 เห็นว่าไม่ขยับแล้วก็เดินผ่านไป
อ๋อโหยโชคดีมากอ่ะเออแก้ปัญหาได้ดี
รอดไปฮะ คือแต่ แต่ว่าชาวบ้านก็ยังพยายามจะไปจับห่านอยู่เพราะว่าห่านเนี่ย
หาหายาก
มันเป็นห่านมันเป็นห่านแบบ rare rare item อย่างเงี้ยเป็นแบบห่านห่านในตำนานหายาก
<laughs>
ต้องแบบว่าเก็บ คือจะเอาไปอนุรักษ์อะไรก็ตามแต่ถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะไม่ตามมันแล้ว
เออเออ เดี๋ยวรอครั้งหน้า
คือเพื่อนเพื่อนมันเพื่อนมันตัวใหญ่ไปอ่ะ
ถ้าเป็นเราเราจะปล่อย
เพื่อนมันทั้งสองตัว
ปล่อยให้เขาไปก่อนแล้วก็ไปแอบเล็งว่าอยู่ไหน
เดี๋ยวมันก็ร้องอีกเสียงดังด้วยห่านอ่ะห่านกับเป็ดนี่เสียงดังเสียงดัง
เล่นทีเธอ เสียงดังห่านดังกว่าเป็ดอีก
เออแล้วมัน
ห่านตัวใหญ่กว่าไงคอเขายาวแล้วก็แบบ เสียงดังอ่ะเหมือนไอเนี่ยไอไอเนี่ยอะไรนะที่สมัยก่อนเขาเชียร์เขาเชียร์ไอเนี่ยแอฟริกาบอลโลกอ่ะ
คือ โทรโข่งโทรโข่ง อ่าอ่าอ่าจำจำชื่อไม่ได้
อะไรนะอะไรนะอะไรฟูซูซูบูอะไรสักอย่างอะเออนั่นแหละเสียงอย่างนั้นเลยอ่ะเออ
เออ เสียงดังมากเขาบอกว่าชาวบ้านก็ให้สัมภาษณ์ว่าเขาอยากจะจับแล้วก็ไปอนุรักษ์เพราะว่ามันหายาก แต่ถ้าผมเป็นชาวบ้านผมจะไม่จับเพราะว่าผมกลัวมันจะมาเล่นงานเอา
อืม ถูกอย่าเลยเดี๋ยวเพื่อนช้างจะโกรธเอา
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือปล่อยให้มันอยู่ตามธรรมชาติของมันผมว่ามันน่าจะดีกว่าจับมาลับมาหรืออะไรสักอ่ย่างนะฮะ
ใช ใช เขาขยายพันธุ์ของเขากันเองได้ปล่อยให้เขาขยายกันเองเถอะจะไปช่วยเขา
ใช่ครับ ก็ถือว่ารอดตัวกันไปนะฮะทุกคน
ค่ะ happy ending happy ending
ก็ อย่า อย่าไปยุ่งอะไรกับมันฮะ
ช้างก็ได้เพื่อนกลับไปห่านก็ได้เพื่อนกลับไปอยู่กับเพื่อนช้างเหมือนเดิม
ใช่ฮะ และเราก็ไม่โดนทำร้ายกันด้วยก็รอดตัวกันไปฮะ
ถูกต้อง
ครับ